5 โรคอันตรายเป็นต่อเนื่องนานๆเกิน 5 ปี มีโอกาสทำให้ไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังได้ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมวิทย์จากช่องเจล88สถานีสุขภาพมีผู้ป่วยโรคไตหรือไตเสื่อมหลายๆท่านนะครับไม่ทราบว่าสาเหตุที่มาการเป็นโรคไตของท่านเนี่ยเกิดมาจากอะไรบางคนคิดว่ามาจากกรรมพันธุ์บางคนคิดว่ามาจากอาหารที่เรากินไม่ดีและหลายๆคนก็ไม่ทราบว่าโรคไตที่ท่านเสื่อมเนี่ยอาจจะมาจาก5โรคที่ผมกำลังจะพูดในวันนี้ก็ได้นะครับถ้า5โรคนี้ท่านเป็นติดต่อกันมานานๆนะครับเป็นแบบเรื้อรังนะครับสุดท้ายนะครับจะส่งผลทำให้ท่านมีภาวะไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังได้เหมือนกันครับ 1. โรคความดันโลหิตสูงถ้าใครเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับติดต่อกันเกิน 5 ปีขึ้นไปส่วนใหญ่ก็จะมีภาวะนะครับทำให้ไตของท่านเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคนที่มีปัญหาเรื่องความดันนะครับติดต่อกันมานานๆนะครับหลอดเลือดในทั่วร่างกายของเราก็จะเกิดภาวะแบบแข็งตัวนะครับทำงานได้ไม่ดีไม่ยืดหยุ่นแล้วนะครับตรงหน่วยกรองไตของเราก็จะมีเส้นเลือดฝอยเล็กๆเหมือนกันนะครับก็จะแข็งแตกเปราะนะครับทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังได้ในที่สุดนะครับแต่ก่อนที่จะเป็นไตเสื่อมแล้วนะครับถ้าเกิดท่านมีภาวะความดันโลหิตสูงมากๆนะครับอาจจะส่งผลในโรคอื่นก่อนจะเป็นโรคไตได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดสมองแตกตีบเส้นเลือดหัวใจหรือกล้ามเนื้อหัวใจตายหัวใจเต้นผิดจังหวะอัมพฤกษ์อัมพาตโรคเหล่านี้นะครับก็อาจจะอันตรายกว่าโรคไตที่ท่านจะเจอในอนาคตได้เหมือนกันครับฉะนั้นนะครับผมอยากให้นะครับทุกๆท่านนะครับหมั่นตรวจความดันเป็นประจำนะครับก็คืออยากให้ไปซื้อเครื่องวัดความดันนะครับเครื่องเล็กๆติดบ้านเอาไว้นะครับอาจจะเป็นเครื่องละหลัก 700-800 หรือพันต้นๆนะครับก็เอามาตรวจเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับเพื่อจะได้รีเช็คดูนะครับว่าค่าความดันของเรานะครับยังอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่นะครับความดันของเราจะมีอยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับตัวบนเรียกว่า systolic นะครับค่าไม่ควรเกิน120ส่วนตัวล่างนะครับเรียกว่า diastolic นะครับค่าไม่ควรเกิน80นะครับและสาเหตุความดันนะครับส่วนใหญ่ก็เกิดจากอะไรครับเกิดจากกินอาหารนะครับที่มีไขมันสูงของมันของทอดต่างๆนะครับเครียดจัดดื่มเหล้าสูบบุหรี่ไม่ออกกำลังกายเหล่านี้นะครับก็จะส่งผลทำให้ท่านมีภาวะความดันสูงได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นวิธีแก้นะครับถ้าเกิดท่านนะครับอยากจะให้ความดันท่านดีขึ้นและลดลงนะครับก็หมั่นออกกำลังกายนะครับเลือกอาหารกินนะครับไม่กินของมันของทอดไปกินพวกต้มนึ่งผัดย่างอะไรเหล่านี้นะครับก็จะไม่ต้องมีพวกแคลอรี่สูงด้วยแล้วก็ใครนะครับที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่อยู่นะครับอาจจะลดลงบ้างนะครับหรือถ้าเลิกได้ก็ดีต่อตัวท่านเองด้วยนะครับและอีกข้อสำคัญหนึ่งนะครับใครที่ชอบนอนดึกๆนะครับก็จะส่งผลทำให้มีภาวะความดันโลหิตสูงได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเรานอนเร็วร่างกายมีการฟื้นตัวนะครับความดันของท่านก็จะเป็นปกติด้วยเหมือนกันครับ 2. โรคเบาหวาน ผู้ป่วยที่มีภาวะโรคเบาหวานนะครับติดต่อกันเกิน 5 ปีขึ้นไปนะครับส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับที่จะมีภาวะไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรัง เนื่องจากว่าถ้าเกิดใครที่เป็นเบาหวานนานๆนะครับท่านลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเกิดเลือดของท่านเนี่ยมันหนืดเหมือนน้ำเชื่อมเนี่ยอยู่ในร่างกายเราการไหลเวียนก็ไม่ดีนะครับทำให้หลอดเลือดของท่านนะครับเปราะแข็งนะครับเสื่อมเร็วขึ้น และเลือดของท่านต้องไปกรองออกที่ไตนะครับเหมือนเราเอาน้ำเชื่อมไปกรองออกที่ไตเนี่ยเป็นประจำทุกๆวันติดต่อกันนานๆนะครับพอติดต่อกันนานเกิน 5 ปีขึ้นไปส่วนใหญ่จะส่งผลทำให้หน่วยกรองไตของท่านเกิดภาวะเสื่อมนะครับและก็กรองไม่ได้ก็จะส่งผลทำให้ไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังได้ในที่สุดเหมือนกันครับฉะนั้นผู้ป่วยโรคไตนะครับจะต้องคุมน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับต้องกินยาที่คุณหมอให้อย่างสม่ำเสมอและที่สำคัญเลยนะครับจะต้องคุมอาหารที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับ 1. งดของหวานทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมน้ำอัดลมต่างๆ 2. งดอาหารจำพวกแป้งต่างๆลงครึ่งหนึ่งนะครับอย่างข้าวเราเคยกิน1ทัพพีอาจจะเหลือมื้อละครึ่งทัพพี 3. งดผลไม้หวานๆทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมะม่วงสุกลำไยเงาะเหล่านี้ 4. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอใน1สัปดาห์ควรจะออกให้ได้150 นาทีขึ้นไปและ 5. อยากให้ทุกท่านนะครับดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับอย่างน้อยวันละ 2 ถึง 2.5 ลิตรในทุกๆวันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านดื่มน้ำเพียงพอนะครับเลือดที่เหนียวข้นหนืดนะครับก็จะเกิดภาวะการเจือจางนะครับการไหลเวียนเลือดดีขึ้นค่าน้ำตาลเบาหวานดีขึ้นปัสสาวะออกได้ดีขึ้นค่าน้ำตาลก็จะไม่สะสมเกินนะครับ 3. โรคเกาต์โรคเกาต์เกิดภาวะกรดยูริกที่มีอยู่ในเลือดสูงนะครับค่ายูริกนะครับคนปกติไม่ควรเกิน 6ถ้ามีกรดยูริกในเลือดสูงมากๆนะครับก็จะส่งผลทำให้เกิดผลึกไปอุดตันในท่อไตอาจจะทำให้เกิดนิ่วในท่อไตได้ทำให้ไตเสื่อมหรือไตวายได้ในที่สุดเหมือนกันนะครับฉะนั้นนะครับคนที่มีภาวะค่ายูริกในเลือดเกิน 6 ขึ้นไปแล้วนะครับควรนะครับจะต้องลดผลไม้รสหวานนะครับลดเครื่องดื่มน้ำอัดลมต่างๆผลไม้ที่มีรสหวานหรือพวกน้ำตาลฟรุกโตสต่างๆนะครับจะส่งผลทำให้ยูริกในเลือดของท่านสูงแล้วก็ควรจะงดนะครับดื่มพวกแอลกอฮอล์นะครับเพราะแอลกอฮอล์เนี่ยจะส่งผลทำให้ค่ายูริกในเลือดของท่านสูงได้และเป็นตัวกระตุ้นให้ยูริกออกมาปริมาณที่มากขึ้นนะครับและพวกน้ำซุปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำในก๋วยเตี๋ยวน้ำเคี่ยวกระดูกน้ำในต้มเล้งนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะส่งผลทำให้มีของเสียในเลือดสูงและส่งผลทำให้มียูริกในเลือดท่านสูงด้วยใครที่มีค่ายูริกเกินแล้วนะครับก็ควรจะงดนะครับอาหารที่ผมบอกไปเหล่านี้นะครับก็จะช่วยส่งผลทำให้ค่ายูริกของท่านอยู่ในเกณฑ์ปกติได้เหมือนกันครับ 4. โรคไขมันในเลือดสูงหลักๆก็มาจากการกินของเรานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกของทอดของหวานของมันต่างๆนะครับและไม่ออกกำลังกายนะครับทำให้ไขมันในเลือดสูงจะส่งผลทำให้นะครับเส้นเลือดอุดตันไปทั่วร่างกายนะครับโดยเฉพาะที่หน่วยกรองไตนะครับเส้นเลือดฝอยเล็กๆก็จะตันง่ายจะเสื่อมรวดเร็วมากขึ้นและสุดท้ายและส่งผลทำให้ไตของท่านเสื่อมและไตวายเรื้อรังในที่สุดครับ 5. โรคอ้วน วิธีสังเกตคนที่เป็นโรคอ้วนง่ายๆเลยนะครับก็ดูค่า BMI นะครับ Body Mass Index นะครับดัชนีมวลรวมในร่างกายของเรานะครับค่าที่คำนวณแล้วนะครับไม่ควรเกินอยู่ที่ 25 นะครับถ้าใครอยากจะรู้ว่าค่าของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ลอง search ใน Google ดูก็ได้นะครับพิมพ์ว่าอยากจะทราบค่า BMI นะครับก็จะให้ใส่ส่วนสูงน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคำนวณออกมาแล้วว่าค่า BMI ของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าค่าคนปกตินะครับที่ยังไม่อ้วนเกินจะอยู่ต่ำกว่า 25 ลงไปนะครับหรือวิธีคำนวณง่ายๆว่าเราเป็นโรคอ้วนหรือไม่นะครับผู้ชายนะครับให้วัดรับรอบเอวนะครับไม่ควรเกิน 90 เซนติเมตรส่วนผู้หญิงนะครับถ้าวัดรอบเอวแล้วนะครับรอบพุงเนี่ยไม่ควรเกิน 80 เซนติเมตรถ้าต่ำกว่านั้นแสดงว่าท่านยังอยู่ในเกณฑ์ปกติครับแต่ถ้าเกิดใครเกินกว่านั้นแสดงว่าท่านมีภาวะโรคอ้วนแล้วนะครับฉะนั้นอาจจะต้องออกกำลังกายลดน้ำหนักคุมอาหารเพื่อให้น้ำหนักของท่านอยู่ในเกณฑ์ปกติและจะได้ลดความเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคไขมันความดันและลดความเสี่ยงการเกิดภาวะไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังได้ด้วยครับและนี่ก็คือ 5 โรคนะครับถ้าเป็นแล้วนะครับต่อเนื่องกันนานๆเกิน 5 ปีอาจจะส่งผลทำให้ท่านมีภาวะไตเสื่อมหรือไตวายได้นะครับมาดูกันว่า 5 โรคนี้มีอะไรบ้างนะครับ 1. ความดันโลหิตสูง 2. โรคเบาหวาน 3. โรคเกาต์ 4. โรคไขมันในเส้นเลือดสูง 5. โรคอ้วน และนี่ก็คือทั้งหมด 5 โรคนะครับถ้าเป็นต่อเนื่องแล้วนะครับอาจจะทำให้ท่านไตเสื่อมหรือไตวายได้นะครับฉะนั้นนะครับถ้าใครไม่อยากมีภาวะไตเสื่อมหรือไตวายนะครับก็พยายามคุมนะครับ5โรคเหล่านี้นะครับไม่ให้เป็นหรือไม่ให้มีอาการให้ได้มากที่สุดนะครับก็จะช่วยยืดอายุการทำงานไตของท่านได้ให้เป็นปกติครับผู้ป่วยโรคไตท่านใดนะครับที่อยากจะสอบถามเรื่องเมนูอาหารการดูแลฟื้นฟูผู้ป่วยไตนะครับสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @GEL88 ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ @GEL88 แนะนำชื่อระยะโรคไตที่ท่านเป็นนะครับแล้วก็พิมพ์ทักเข้ามาว่าอยากได้เมนูอาหารผู้ป่วยไตอยากได้หนังสือนะครับกินดีไตดีอายุยืนก็สามารถพิมพ์สั่งซื้อเข้ามานะครับเป็นหนังสือนะครับที่รวบรวมอาหารเมนูคาวหวาน 35 ชนิดสำหรับผู้ป่วยโรคไตแล้วก็ผักผลไม้โปรตีนต่างๆน้ำมันนะครับที่ผู้ป่วยไตสามารถกินได้นะครับกินตามนี้ก็จะช่วยยืดอายุไตของท่านนะครับหรือท่านใดที่คุมอาหารแล้วแต่อยากจะให้ค่าไตดีขึ้นนะครับทางเจล88เราก็มีชุดฟื้นฟูดูแลไตให้ด้วยนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามานะครับขอข้อมูลเกี่ยวกับชุดฟื้นฟูไตของเราได้เลยนะครับทางเราจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบคำถามให้ทุกๆท่านอยู่ด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปสุดท้ายนี้ผมอยากเห็นคนไทยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวและพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับผมวิทย์จากช่องเจล88สถานีสุขภาพครับ